แต่ประเด็นก็คือเขาเขามีประเด็นกันว่า ไอ้ตัว Capture Card ตัวนี้นะครับ ผมจะเรียก Capture Card หรือ Card Capture ไม่รู้นะครับ เอ่อ Capture Card นะครับ ตัวนี้อ่ะผมเรียก Capture Card แล้วกันนะครับ ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะ นะครับ มันจะสามารถใช้กับ Mac ได้ไหมต่อจากนะครับกล้องนะครับ ต่อจากกล้องนะครับ เพื่อที่จะ นำมาเข้าไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดนะครับ มันคือทั้งกล้องนะครับ แล้วก็เสียงที่มาจากกล้องเนี่ย มันก็ต้องผ่าน ตัว Capture Card ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือมันเป็นของตัวนี้นะครับ AVerMedia นะครับ จี ซี สามหนึ่งหนึ่ง Live Game นะครับ Mini นะครับ ของ AVerMedia นะครับ ซึ่งกล่องนี้นะครับมันเป็นราคาที่ย่อมเยาที่สุดนะครับ แต่ว่ามีพี่ๆหลายท่านแล้วนะครับ ที่เขา รีวิวไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับ ไอตัว card capture ตัวนี้นะครับนะครับ card capture ตัวนี้นะครับ ก็คือในกล่องเนี่ยนะครับเขาก็จะมี กล่อง card capture มาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ จะมีสายนะครับ เป็นสายถักนะครับ ที่ ที่ผมแกะไปแล้วแล้วลองใช้ไปแล้วนะครับ ก็คือมีสายแบบนี้นะครับ สายแบบนี้นะครับ เอามาต่อกับ card capture นะครับ แล้วก็เข้าตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แต่เราพอเราซื้อตัว card capture มาแล้วเนี่ย นะครับ เราก็ต้องซื้อ ตัวสายเองนะครับ อีกหนึ่งอันนะครับ อ่าหายไปไหนละนะครับ เดี๋ยว อ่านะครับ ผมก็ไปซื้อนะครับ ซื้อสายตัวนี้มาอีกหนึ่งอันนะครับ เป็น Micro เอช ดี เอ็ม ไอ to เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อันนี้สายเนี่ยนะครับ เราก็ต้องไปเลือกให้เข้ากับกล้องของเรานะครับ กล้องที่ที่ผมได้มาเนี่ยก็คือ เป็นเป็นกล้อง Sony zv วัน นะครับ zv วัน นะครับ ก็คือตัวสายที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ จากกล้องเนี่ยนะครับ จากกล้องตัวนี้ นะครับ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าไมโครก็คือมันเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เล็กที่สุด ไอ้สายนี้ต้องดูว่า ท่านใช้กล้องอะไรนะครับ แล้วถึงจะไปเลือกสายว่าเป็นมินิ เอช ดี เอ็ม ไอ Micro เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่า เอช ดี เอ็ม ไอ ธรรมดา อันนี้ขึ้นอยู่กับ กล้องเลยนะครับว่า ว่าท่านใช้กล้องแบบไหนนะครับ ก็มันก็จะมาติดกับตัว ต่อจากตัวนี้นะครับ เข้า Capture Card นะครับ เข้าจาก Capture Card ก็คือ Capture Card ที่เราซื้อมานะครับ ก็คือสายนี้นะครับ วิ่งเข้ามานะครับ วิ่งเข้ามาสายนี้นะครับ สายเดียวกัน อันนี้คือเราที่เราต้องซื้อเพิ่มนะครับ อาจจะยังไม่ค่อยชัดมากนะครับ พอดีเพิ่งหัดรีวิวนะครับ แต่ประเด็นก็คือเขาเขามีประเด็นกันว่า ไอ้ตัว Capture Card ตัวนี้นะครับ ผมจะเรียก Capture Card หรือ Card Capture ไม่รู้นะครับเอ่อ Capture Card นะครับ ตัวนี้อ่ะผมเรียก Capture Card แล้วกันนะครับ ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะนะครับ มันจะสามารถใช้กับ Mac ได้ไหมนะครับ คราวนี้ไอ้ไอ้ความสามารถที่ใช้กับ Mac เนี่ยนะครับ ที่ผมลองแล้วนะครับ มันสามารถใช้ได้นะครับ ก็คือผมเข้าโปรแกรม โอ บี เอส นะครับ ที่ที่ใช้ที่ผมใช้ live stream อยู่นะครับ ก็คือใช้ไลฟ์สดนะครับ ใช้บางทีผมก็ใช้อัดเกี่ยวกับการ present การอะไรของผมเนี่ยนะครับ ผมก็ใช้ โอ บี เอส เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมฟรีนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเราจะพูดถึงฝั่ง Mac อย่างเดียวก่อนนะครับ เพราะว่าฝั่ง Windows เนี่ยนะครับ ก็มีหลายท่านแล้วนะครับ ที่เอาไปใช้ได้นะครับ ทางผมเนี่ยก็เลยผมใช้ Mac อยู่นะครับ ก็อยากจะเอามาใช้เพราะว่าถ้าผมมองแล้วเนี่ยคือ ราคานะครับ ราคาเป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าตัวนี้ราคาจะดูย่อมเยาที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปซื้อเนี่ย ถ้าเราไปถามเนี่ยบางที่เขาให้คำตอบไม่ได้ เพราะเขาไม่เขาไม่กล้า confirm ว่าตัวนี้สามารถใช้กับ Mac ได้ไหมนะครับ แต่ผมลองเอามาใช้แล้วนะครับ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดโปรแกรม โอ บี เอส ขึ้นมาให้ดูนะครับ อันนี้ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ นะครับ ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ ผมก็มาเลือกที่ดูนะครับ ผมตั้งไว้เป็น ซี วี วัน นะครับ มานั่นเข้าไปนะครับ ถ้าอันนี้ผมเสียบไปแล้วนะครับ ผมต่อไปแล้วนะครับ ผมต่อไปแล้ว ผมก็เสียบเอาดึงออกนะครับ ถ้าผมดึงออกเนี่ยนะครับ กล้องก็จะหายไปนะครับ นี่ถ้าผมเสียบเข้าใหม่นะครับ นี่ผมจะเสียบเข้าใหม่นะครับ นะครับ อันนี้ที่เป็นสายที่เขาแถมมานะครับ ก็คือต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ ต่อครับปั๊บนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าติดไหมนะครับวับอ่ะมาแล้วนะครับ นี่ก็ใช้ได้นะครับ โดยใช้ที่ผมบอกครับ ก็คือใช้ตัวนี้นะครับของ AVerMedia นะครับ card capture card ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับ โน้ตบุ๊กนะครับที่ที่เป็น Mac นะครับ ที่ใช้ Mac นะครับ อ่านะครับ ก็จะต่อได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพกว้างกันนิดนึงนะครับ คราวนี้พอเราต่อเสร็จนะครับ เราก็จะดูว่า เอ่อเสียงเข้าไหมนะครับ อันนี้ผมต่อแล้ว ภาพเข้า อ๋อ เราต้องไปตั้งค่าที่กล้อง แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ ตั้งเรียบร้อย โอเค อันนี้ผม ใช้เสียงที่มาจาก ตัว card capture ตัวนี้ก็คือผม add scene เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมลบอันนี้ก่อนแล้วกัน ผมผมลบหมดเลยนะครับ ผมลบหมดแล้วนะครับ ก็ add video capture ไป อาจจะ ไม่ได้นี่มากนะครับพอดีมือใหม่ครับ แต่ก็ใช้งานอยู่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องเป็น Live Game Mini นะครับ Live Gamer Mini อ่ะภาพเข้ามาแล้วนะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วเราก็ add เสียงเข้ามา Audio Input Capture นะครับ ก็กดตกลงไปนะครับ กดที่ Live Gamer Mini นะครับ คือเราจะเอาเสียงเข้ามาด้วยจากกล่องนี้ นะครับอ๋อผมปิดอันนี้ไว้เฉย นะครับ คราวนี้เสียงกับภาพก็จะต้องเข้ามาแล้วนะครับ ต้องเข้ามาถ้าไม่เข้ามาเนี่ย นะครับนะครับเนี่ยครับเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็คือ จาก ตัว เนี่ยครับ zv วัน นะครับ ก็เสียงกับภาพเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมลองอัดดูนะครับ บันทึกไว้ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ผมก็จะบันทึก อันนี้เป็นสตอกนะครับ เป็นการใช้ เนี่ยเดี๋ยวผมเอากล้องอีกกล้องเนี่ยนะครับ มาถ่ายให้ดูนะครับ กล้องนี้มันจะชัดกว่าเดิม ไม่ใช่ใช้ <coughs> capture card นะครับ ของ AVerMedia นะครับ ตัวเล็กกันนะครับ ตัว สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ใช้คู่กับ MacBook นะครับ ในการที่จะ ใช้ไลฟ์สดนะครับ อันนี้ก็มาทั้งภาพทั้งเสียงนะครับ ก็สังเกตได้ครับเสียงพอผมพูดแล้วเสียงก็จะเด้ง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 เห็นไหมครับ อันนี้มานะครับ ภาพก็มานะครับ นี่เป็นกล้องภาพจาก ที่เรา จากไอ้ตัว Sony zv วัน นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผม เทสให้ดู อันนี้ผมอัดเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ย ผมก็จะไปเปิดนะครับ ตรงนี้ตั้ง ตั้งค่าไว้นะครับ นะที่เราอัดเมื่อครู่นี้นะครับ
อันนี้เป็นส talk นะครับ
อ่า
เป็นการ
อันนี้ฟังเสียงนะครับที่เราอัด
ใช้ เนี่ยเดี๋ยวผมเอากล้องอีกกล้องเนี่ยนะครับ มาถ่ายให้ดูนะครับ กล้องนี้มันจะชัดกว่าเดิม ไม่ใช่ใช้ capture card นะครับ ของ AVerMedia นะครับ ตัวเล็กกันฮะตัว สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ใช้คู่กับ MacBook นะครับ ในการที่จะใช้ไลฟ์สดนะครับ อันนี้ก็มาทั้งภาพทั้งเสียงนะครับ เป็นกล้องภาพจาก ที่เรา ซี วี วัน นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผม
อ่านะครับ อันนี้ก็ ลองลองลองใช้ดูแล้วนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ภาพกับเสียงที่มาก็ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ค่อนข้างชัดเจน ก็ ท่านใดก็ลองลองดูนะครับ อันนี้ เดี๋ยวต้องไปตั้งค่าเขาอีกนิดนึงนะครับ อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับอันนี้นะครับ อันนี้ต้องไปตั้งค่าวิดีโอ อ๋อต้องไปเซตค่า ก็ไป Fit to screen นะครับ แล้วก็ ไปขยับเขาหน่อย ให้มันเต็มเฟรม อันนี้ไม่เต็มนะครับ ก็ ต้องจัดองค์ประกอบนิดนึงนะครับ มันอาจจะไม่ได้เต็มไอ้นี่มากนะครับ เพราะว่าจริงๆมันทำให้เต็มได้นะครับ ก็ต้อง ต้องดูครับ ต้องตั้งค่าเอานะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็คือ เซตนี้นะครับ ก็คือเซตตัว เอ่อประเด็นหลักนะครับ ที่จะบอกก็คือ ตัว กล่อง capture card ตัวนี้นะครับ กับใช้กับ Mac นะครับ ใช้กับ Mac นะครับ กล่อง capture card ตัวนี้ใช้กับ Mac นะครับ ใช้ได้ไหมนะครับ สรุปก็คือใช้ได้นะครับ อันนี้ผมลองใช้แล้วนะครับ แต่ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเครื่องอื่นจะใช้ได้ไหมนะครับ ฝั่ง Windows เขา ที่ร้านนี่เขาบอกว่าใช้ได้แน่นอนนะครับ แต่ว่า ในฝั่ง Mac เนี่ยเขาไม่มั่นใจนะครับ ก็เลยได้มาลองนะครับ แต่ที่ลองแล้วก็คือใช้ได้ใช้ได้ดีด้วยนะครับ ในฝั่ง Mac นะครับ เพราะว่า ไอ้ที่ฝั่งผมเนี่ยนะครับ มีเอ่อ Mac นี่ผมแบ่งเป็นสอง partition อีก partition หนึ่งอ่ะผมใช้ของ Windows นะครับ ผมก็ลองเอาไปใช้ของใน Windows แล้วนะครับ แต่ผมบอกเลยว่า อันนี้ไม่รู้เป็นความรู้สึกตัวเองหรือเปล่า ผมว่าภาพในในในที่ใช้ในฝั่ง Mac เนี่ยจะสดใสกว่านะครับ เอ่ออีกตัวหนึ่งก็คือเวลาที่โหลดโปรแกรมนะครับ เขาจะมีโปรแกรมให้โหลด นะครับ เขาจะมีโปรแกรมให้โหลดนะครับ เราก็ไปโหลดโปรแกรมนะครับ ไปโหลดโปรแกรมของ AVerMedia มาใช้นะครับ ก็ก็เข้าไปง่ายๆนะครับ เข้าไปโหลดนะครับ ก็พิมพ์คำว่า AVerMedia นะครับ อันนี้ผมพิมพ์ไปแล้วนะครับ AVerMedia นะครับ แล้วก็กด Enter นะครับ <coughs> เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นมา เราไปที่มันมีเนี่ยครับ มันมันจะมีสองตัวนะครับ อันนี้ลอง อันนี้ผมก็ดูจากพี่เข้ามาเหมือนกันนะครับ มีสองตัว เราไปที่ Live Game Gamer MINI GC สามหนึ่งหนึ่งนะผลิตภัณฑ์ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ นะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆครับ อันนี้ แต่ว่าไอ้ตัวที่จะให้เราดาวน์โหลดอ่ะมันอยู่ข้างล่างครับ เราก็ดันไว้ข้างล่างเลยนะครับ ไปอีกเรื่อยๆครับ แป๊บหนึ่งนะครับคำตอบรางวัลเอาเลย อันนี้นะครับ มาที่หัวข้อดาวน์โหลดนะครับผมฮะ แล้วก็พิมพ์คลิกไปที่แอปพลิเคชันจึ๊บนะครับ แอปพลิเคชันเนี่ย ถ้าเป็นของ Windows เนี่ยนะครับ ก็จะมี Windows สิบคูณหกสิบสี่ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เป็นคนเก่งนะครับ ผมแค่คนใช้งาน เพราะฉะนั้นอะไรที่ผมพูดไปผมอาจจะไม่ได้ลงลึกมากนะครับ เอาแค่ใช้งานเฉยๆนี่นะครับ อันนี้นะครับ ที่เป็นเอ่อ Mac เนี่ยนะครับ โอ เอส สิบ เนี่ย เราก็ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ เราก็ติดตั้งธรรมดาเลยนะครับ แล้วมันก็จะได้ไฟล์นี้มาอันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเป็นโปรแกรมของเขานะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้